บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปะระมุเมสุลาสิทธิพมาจอินทาจจตุโลกคัมภีรคกาสมุทธาพุตุงคังคา จัสสพมชยประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุตทิอุตทีนทินทีชยชยคะคนละตลนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลนรชี ชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชยชยทุนิมิตตาโลกีชยชยสิงคีสุธาธานามุขชา ชยชยวารุณะ มุขสัตตาชยชยตัมปา ทินาคกุละคันถกชยชยคัจคนนตุลงสุกละผู้ชงสีหพยคทีปา ชยชยวารุณะมุขตาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธีนรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชยา ชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังคลาลัญญาภคเวชยชยวารุณยักเข ชยชยลักขเส สุรพุชเตชา ชยชยพเมนทคนาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสา วังชยชยมเหสุโลหโลหลินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณโกวิรูปักโขจันทิมาลวิ อินโทจเวนะเตโยจักกุเวโรวารุโนปิจะอคีวายโยจปาจุนโหกุมารโรทตารัตโก อัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพชยรามโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจัทัสสปาโลตชยกัง เอเตนะชยเตชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหนตุ เตชยมังคลังชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพัมมคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณา มเหสิโนชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายัง มารสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปติปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตนา นาคคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสพมะคณา มเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหติชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานัง อัคคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาทังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจสุจิตังพัมมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิจตวานะลพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทัสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุพลโยเยเทวาสมิงธานีอธิคตา ทีคายุกาสถาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะ ศาสนังยากาจิปัตตนาตังไตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตะกะเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เตชะวเนอาณากปิณฑิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภตันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอุปาทาวาตถาคตานังทิตวาสาธาตุธรรมติตตา ธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุทติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตตนิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุทติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอธิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติ อุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตา ธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาอชิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิภัชติอุตตนิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิธัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานะวาคะเมยะนะปะติคังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิตมโนภูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจปาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมตันติตัง ตังเวภัตเตครัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิมุนี ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้อยู่ แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ขันปราศจากวิญญาณ ฉุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเวทหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโยเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาทีขายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมนจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนจันตุ สัพเพอยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนจันตุ สัพเพอาจาริยุปัจฉายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมนจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนจันตุสัพเพสมัติยังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ตูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสติกโลนเตตะวิหารมันทะเล เทราจมัชฌานวกาจภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจเตสานิคมาจอิสลาสันปา นักภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาตถโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปจิตจเต สัพเพปิทุขสะการันโตสังขยัง ธาตุติลังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะ อัทยะจะหิตายะจะอเพลังคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัพปปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุติภาวายะ สัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจจังลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาตนิทุกขาพยปัตตาตนิพยโสกปัตตาตนิโสกาโหนตุสัพเพปปานิโน เอตาวัตตาจะอเมหิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยาทานังทัทันตุสัทยาสีรังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตาสุมังคละคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพนุภานิพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานุสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตจัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ